สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้กระทางบ่าวพัดก็สิได้มาแจ้งมื้อจบมื้องาม มื้อค่ำมื้อคูนมื้อขึ้นเฮือนซานบ้านซองทางบ่าวพัดเนาะ ในระหว่างเดือนสี่ตรงกับสิบสามค่ำเนาะ วันเสาร์ตรงกับวันที่หกบ่คิดว่า วันเวลาและประสบการณ์ของเฮาสิมาถึงจุดนี้ สิได้ส่ำนี้ ที่ผ่านมาก็ได้แต่กระตุก
เอาง่ายๆเชื่อเกิน
โดย
คือมีแต่ว่าไปแสดงความยินดีกับเขาเจ้าเนาะ
แม่น
อืมตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่บัดนี้แม่น้องมวยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเนาะก็ถือว่าได้ขึ้นโค้งขึ้นราคาแล้วบัดนี้เรากับพี่น้องเนาะ อ่า เอฟ ซี ทางพี่น้องก็รุ่นหลายอยู่ได้พี่น้องเนาะ มื้อใดเด้ทางน้องมวยสิได้เฮือนซานต่อเติม อ่าคือเขาเจ้าแน่บ่ซั่นเนาะ เริ่มแล้วพี่น้องเนาะผู้ ต่ำต่ำอยู่เนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุ สู่คนพี่น้องเนาะคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย อยู่หมู่บ้าน จากที่ห้องหมู่บ้านอย่างรับบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาบ่เชียงอยู่หน้าบ้านเทือนซานของทางอ่าบ่พัดพี่น้องเนาะอ่าจะมาเอาคำตอบนำกันพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นจังไดเด้เนาะอ่าได้มืองามค่ำดีแต่บอกพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นบ้านเทือนซานใหม่ อืมมาเอาคำตอบนำเราก่อนเนาะ ถ้าได้แล้วก็ อ่ามื้ออื่นบ่เชียงก็สิซื้อเป็น อ่าผ้าห่มหมอนมุ้งเนาะต่างๆเกี่ยวกับขึ้นเฮือนซานมามอบให้เราพี่น้องเอ้ยเพื่อกาเกียมไว้อะไรพี่น้องเนาะ ฮะแล้วก็มีข่าวดีนำเด้อพี่น้องเด้อจะมาแจ้งทางบ่พัดพร้อมด้วยครอบครัวเราพี่น้องเนาะ อ่าบ้านเฮือนซานนี่แหละพี่น้องเนาะก็ยังบ่แล้วบ่ทั่วอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วเนาะ เอาก็พอดีทางแม่เนาะทางแม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะ เพิ่นจะสดช่วย อ่าเอาไฟพื้นนี่แหละพี่น้องเนาะเข้าบ้านเฮือนซานของทางบ่พัด เนาะ อ่ะอันนี้ก็บ่แซงก็ได้ พูดคุยกับทางเจ้าของไผไปแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ อ่าขอเบิกเงินก่อนเนาะบ่แซงก็โอนให้เพิ่นก่อนสามล้านกีบเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลห้าล้าน มอเตอร์ดึงไฟเข้าซื่อๆพี่น้องเอ้ยบ่รวมกับเกี่ยวกับอ่าเดินภายในเฮือนเนาะ อันนี้เฉพาะมอเตอร์กับค่าลงซื่อๆได้พี่น้องเอ้ยเนาะห้าล้านกีบ อืมเนาะเพิ่นว่าอีกประมาณวันพุธหรือวันพฤหัสพร้อมติดตั้งเนาะ อ่าหลักๆเลยก็อยากให้แล้วก่อนอ่าขึ้นบ้านเฮือนซานแหล้วพี่น้องเนาะ อืมเอาเนาะพี่น้องก่อนจะเข้าไปหับไปชม อ่าหันกล้องมาทางนี้ก่อนเนาะป้าผู้ อ่า มืดเบิดที่บาดนี้มีแต่หัวลักตอง ป้าลักปูนอย่างดีเลยอันนี้เนาะ อืม ทางน้องน้ำพลเนาะ อ่าหัวงามแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิใส่ตะข่ายบ่บัดนี้เนาะ ตะข่ายอ้อมนี่คักเด้นี่เนาะ อืม ประตูอยู่มุมพุ่นอันนี้เนาะ โอ้ย อ่าบัดขึ้นลักหัวแล้วรถเบิ่งนี่ อ่ากว้างยาวนี่หูได้เลย เออเฮ็ดแล้วบาดนี้ จับจับจับอยู่
สบายดีเด้อว่าเสีย
โดย อ้าวเนาะคักแล้วอันนี้บาดนี้ งามงามงามบาดนี้ อืม เรียบร้อยเบิดเลยเนาะ
โดยเรียบร้อย
อันนี้ถมบ่นี่นะ
โดยถม
อื
เอาเทแล้วแล้วก็ถม
ม เทแล้วก็ถมอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
พี่เน้นคักดอกเนาะโอ้ต้องหอบตี คักคักอันนี้ อืมเป็นที่ได้น้ำในเนาะโอเคคือเก่าอยู่บ่
โดยคือเก่า
อืม
มื้อนะมื้อที่มาเทหัวทำอินน่ะฮักได้บ่เสียง
ฮะ
อันท่อฮัก
ท่อน้อยบ่
โดยท่อวงสูงหัวสูง
คืออ่อนแท้แล้วท่อของปลอมมาจัก
นี่
<laughs>
นี่อันนี้นี่
โอ
ฮักเพียงเลยใครแต่แบบว่า
้
บ่น้อยเพิ่นจับทันแบบเพิ่นดึงสูบเลยแบบฮักแบบเพียงเลย
ส่วนลายมันจะมีแต่อย่างหักแบบนี้แหละที่เคยเห็นกันต้องตัวนี้ต้องระวังเนาะ
ฮักแล้วก็ซื้อมาใส่ใหม่อันซื้อสเพิ่นซื้อมาใส่
อืมพอ อื ม แต่ว่ายังคือเก่าอยู่เนาะ
โดยยังสูบได้อยู่
อืม อ่ะโอเคแล้วแหละเนาะ อืมเห็นหัว
มื้อนั้นว่าอ้าวว่ะ คือฮักไว้แท้วะ
<laughs>
บ่แม่นไปงัดมันบ่ทางสะพนถามน้องว่าบ่วะ
อืม
สูบ สูบน้ำไปเทปูนสูบไปสูบมาเพิ่นว่าก้อยออกมาเดียวเลยว่ะ
อืม
อ้าว
ฮ่า เนาะคักๆบัดนี้อัน บัดนี้มีตะข่ายบ่มาอ้อมบัดนี้เนาะ
ยังบ่ฮู้
โอ
บ่ฮู้สิได้หยัง
้ แต่ว่าลักหัวนี่เฮาอันนี้แล้วเนาะ
โดย
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
อืม มองไปทางไหนก็มีแต่หัวหอนเนาะมันนี่ตันบ่ทิพเลยทางไหนก็ โอ้โหแดะอันนี้เนาะ
ถมย่านแบบดินบวมแบบน้ำอันนั้นหลายแล้วก็ย่านมัน มีแต่ถมแบบเวลาฝนตกแล้วมันยุบลงเราก็มาถมอีก
แล้วจะมาอีกรอบนึงเนาะ
โดย
เออแม่นเลย
อยากให้มันแน่นๆ
หากะหากะเริ่มถมบ่ พุ่นแล้วบ่เริ่มมาแต่พุ่นบ่
โดย โดยหาก็เริ่มถม
อืม ฮะบาดนี้เนาะคักแล้วบาดนี้เรื่อยๆนะยังนะจัง มากันบาดนี้มาเรื่อยๆเนาะ โอ้เนาะแดดแท้นี่เนาะ
แดด
อ้าโธ่ อืม ฮะสะเนาะเดี๋ยวไปเชียงเข้าไปหาทางบ่พัดก่อนเด้อ
โดยสบายดีเด้อ
โอ้ย ว่าใกล้กันพี่น้องเอ้ยนี่แหละ อ๋อแดดดิโตนี่เนาะ <laughs> โอ้ย โอ้ทางนี่ใหญ่เนาะเดินได้สองเลนเลย สะดวกสบายเลยนี่ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้าจะมาถามอัปเดตเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะทั้ง อ่าสาวฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ เออโอ้ ได้อิ่มร้อยแล้วบาทนี่ ว้าฮ้อน ฮ้อนแดด
สบายดีบ่เสียง
โอ้ย อ้าวเนาะเป็นที่ใดเนาะ คือมามาก
แม่
อืม เอามาห่มก่อนได้สัพี่น้อยคันว่า อ่าเลื่อมนี่เราก็สภาพนี่ได้สิเลื่อมเนาะ อ่า มิ่งเลยนี่โคตรเดะนี่ อืม อ่าข้างหน้านี่ก็ เอาส่วนมาจกนี่แหละมาเคลียร์ เนาะ
แม่นเอา
เอา
จกส่วนมาสะลง
เอาจกมาเคลียร์
โดย
นี่แหละ
ปรับลงให้เพียงกัน
ชายเขาก็มีแต่กวดเข้าไปพุ่นน่ะเด้อ
แม่นเอาอันนั้นมาก่อนส่วน ส่วนเมียยังเอาเมียขอทาน
เอ
ก็เลยบ่ได้เอามา
อ
ว่าซั่นไง
เลยเลยมาแต่เช้าพุ่นบ่
แม่น
ยังยังบ่ทันได้กลับอยู่เนาะ
มา ยังอนามัยเฮือนทางใน
เอ
แล้วก็เช็ดบล็อกแก้ว
อ คุณชายนี่แม่นได้นี่เนาะเปียกนี่
เก็บกวาดทางในเฮือนโดยบ่เสียง
ไปซะเนาะเข้าไปเบิ่งข้างในก่อนซะ
โดย
เป็นนี่ไดเนาะ คักอยู่บ่ โอ้ โอ้ที่แม่เนาะ แก้ว อืม เนาะวันนี้ เอาสากเนาะเสื่อน้ำมันนี่แหละมาปู
โดย
เอาเสื่อน้ำมันมาปู คักแล้ว
ปิดเมียนลมเพิ่นพัด
อืม อ่ะเย็นเย็นเย็น อืม คือแล้วคือแล้วนี่ ของน้ำของในเนาะ อืม อ้าวเนาะก็ถือว่าโอเคเด้อนี่กันเนาะ แต่ว่าแถวอันขอบไปสิคันว่านั่นเจ้าว่าบัดมาอยู่จังเก็บอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่น เอาแนวเคลียร์แม่นเอาเกียงแมวเคลียร์เคลียร์เคลียร์
อ่าเอาเกียงมาถูๆแล้วจัง
แม่น
ปัดไปอีกเทื่อนึง ครับนี่ก็โอเคแล้วนี่ก็เนาะ
โดย
มีแต่เฮา หาศาสตร์หาหยังหาได้มาปูเนาะ เฮ็ดผู้เดียวบ่
แม่นเฮ็ดผู้เดียวว่าซั่น
อืม อ่ะนี่แหละเนาะ ห้องนี้สิเป็นทั้งเจ้านี่สินอนห้องนี้มันบ่
แม่น
พอเพิ่นเป็นห้องพระเนาะ
โดย
อ่าหันมาทางนี้
เป็นของลูก
ห้องลูกๆเนาะมันสิว่ากัน
แม่น
ห้องลูกๆหรือว่าห้องไว้เม่นไว้เครื่องของ
โดย
เพราะว่าจังไดมันก็เดืออยู่แล้วเนาะ ห้องใหญ่ เครื่องของไว้แจนี่ อ่าเด้อคักๆบาดนี่ อืมเอาเนาะเพิ่งสถานที่เฮ็ดชานเตี้ยงก้อยแล้วก็ เป็นนี่ไดมือวันเวลาแจ้งพี่แจ้งน้องได้บัดนี้เนาะ
โดย มื้อวันเวลานี่ก็คือ เฮาก็บ่ได้ถามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเนาะ ก็คือเฮาก็คิดอยู่ในใจเองแล้วก็ กันซั่วแล้วก็ จุดธูปแต่งขันขึ้นในหอหม่องที่เฮาเคยนับถือที่ผ่านมาบ่เสียงเอ้ย
โดย
นั่นนี่ก็เฮาก็บ่จักทางไปหาจักสิไปหาไผ ก็เลยมันคงตาแจ้แล้วแต่เฮาก็เลยไต่ธูปขึ้นไป อันนี้ก็ตามความเชื่อของบางคนเนาะเฮาก็เลยคิดว่า เอิ้นใส่เพิ่น เฮาก็บ่จักแนวเฮ็ดและเพิ่นก็บอกว่า สิบเอ็ดค่ำนี่ก็ขึ้นได้แต่มันเป็นวันพฤหัสเพิ่นว่า มันเป็นวันพฤหัสนี่มันเป็นวัน บูดวันเน่าวันบ่จบบ่งามเพิ่นว่า
อื
วันที่เขาเอาอันซากศพลงป่าเพิ่นบอก
ม
แต่คันทางที่ดีที่สุดนี่ให้เอามื้อวันเสาร์เพิ่นว่าตรงกับสิบสามค่ำเดือนสี่
วันเสาร์สิบสามค่ำเดือนสี่
แม่นวันที่หกเพิ่นบอก
ใกล้สิเข้ามานี่แล้วเนาะ
แม่น
เออเอา
ก็คือสิ่งนี้เพิ่นบอกว่าวันเสาร์นี่ก็จบงามเพิ่นว่ามันตรงกับสิบสาม ถ้าลูกสิเอาวันศุกร์นะมันเป็นวันครูเพิ่นว่ามันตกอยู่สิบสอง
อื
แต่เราก็เลย
ม
ขอเพิ่นเอาเป็นวันเสาร์ โดย
วันเสาร์มื้อนี้วัน
คาน
วันคานพุธอีกบ่กี่มื้อเองเด้นี่เนาะ
โดย แม่น
ในช่องสามมื้อพอดีแล้วเพื่อเฮากะเกียมเครื่องของเนาะ
โดย แต่เพิ่นก็ว่าเดือนนี้มันก็สิเบิดแล้ว
แม่นแหละ
เดือนสิเบิดก็อยู่ในวันจันทร์
อืม
โดย
อื
ก็สิ่งนี้ก็อยู่กับเฮาเองเพิ่นว่าจังใดก็คันงามก็ให้งามไปเลยเพิ่นบอกจบก็ให้จบไปเลย
ม โดย
จังใดก็งามเพิ่นบอกเฮาก็เลยเอาตามคำเพิ่นบอก
เอาง่ายๆซะเอามือดีมืองามมาเลยเนาะ
โดย
อืมวันเสาร์เนาะ
แม่น
วันเสาร์ ที่อ่าสิบสามค่ำอ่าวันที่หก
แม่น แม่น
หกเมษา
โดย
อืมเอาบัดนี้เนาะก็ถือว่าได้มือวันเวลาเลย มีแต่ว่าอันทั้งนี้เฮาเมียนเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
อืมเดี๋ยวบ่เชียงสิ อ่าซื้อเป็นผ้าห่มเป็นมุ้งหมอนมามอบให้เด้อ
โดย
อ่าเป็นพวกของใช้ในขึ้นซานมืออันขึ้นเฮือนซานนั่นแหละเนาะอันสิว่ากัน อ่ามามอบให้ก่อนเดี๋ยวมันขาดเหลือเติมเติมจังไดเจ้าก็จังจัดแจงเบิ่งมาเพิ่มอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
อ่าบ่เชียงจะเอางบตามที่ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมาเด้ออ่าฝากมาให้
โดย
อ่าซื้ออะไรมาขึ้นเฮือนซานนี่แหละ อืม เอาสำหรับมื้อนี้บ่มีไผมาหาเด้อบ่
มื้อนี้มีทางสาวบุญ เพิ่นมาช่วงเฮาเสร็จบอกแก้ว
อื
โดย
ม
พอเฮามาฮอดเฮาก็เสร็จบอกแก้วมายัง
โดย อ่าสบุญบ้านเฮาบ่ สบุญบ้านนา
สาวบุญบรรณา
อืมโดยอ่ะอีกอย่างเด้อเนาะในวันเวลาแล้วบ่เชียงจะบอกเพิ่มเติมเนาะหนึ่ง
โดย
ทีมงานเด้อ
โดย
ที่เป็นสะพานบุญ
โดย
ให้ทางบ่พัดตั้งแต่ต้นจนจบไผก็แล้วแต่เนาะที่เข้ามาหา
โดย
อ่าหลักๆเลยกับทีมงานบ่เสียงนี่แหละเด้อทางอำเภอเตียงเบิดสุคู่สุคนนั่นแหละเด้อ
โดย
หาเพิ่นให้ได้เนาะบอกเพิ่นตรงวันเวลา อืม หรือว่าเพิ่นอาจจะมาบ่บ่ตรงเวลาตอนเช้าแต่ว่าอาจจะตอนแลงจังซี่นะอาจว่าเพิ่นเพิ่นสิบ่ได้ว่าเพิ่นไปทางอื่นก่อนเพิ่นสิมาแต่ว่าเราต้อง
โดยโดย
บอกเพิ่นเด้อ อ่าทุกคนนั่นแหละ อืม
เป็นกับข้าวกับน้ำเฮานี่สิมีตั้งแต่สิ่งที่เฮาเว้าเนาะบ่เสียง
โดยเอาตามที่เฮามีนั่นแหละเออเอาแบบง่ายๆเฮากินเรียบง่ายนั่นแหละ
โดย
เออแล้วก็สอง อ่าผู้คนที่รู้จักคุ้นเคย
แม่น
อ่าไปมาหาสู่ อ่ากินข้าวน้ำซ้ำปลาน้ำกันนั่นแหละเนาะ
โดย
อันนี้ลืมบ่ได้ได้เนาะให้เพิ่นมาจับมาบายหรือว่ามาแสดงความยินดีนำนั่นแหละ อ่า ครั้งแรกในชีวิตนี่ต้องมาให้ได้เด้เนาะอันสิเว้ากันอืมอันนี้แหละเด้อ
โดย
ไป มาได้ก็มามาบ่ได้ก็ จังว่ากันเนาะขอแต่ให้เฮาบอกเฮาเอ่ยบอกเพิ่นเพิ่นจังบ่เสียใจ
โดย
เนาะเพิ่นสิเว้ากัน ตามนั่นแหละ ท่านได้บอกเพิ่นบ่
ยัง
อืมเอานั่นแหละเนาะเดี๋ยวจังว่าพัดกับ ประสานบอกต่อๆเด้อ
โดยว่าเสียง
อืม เพิ่นมาขึ้นเอาเพิ่นงาม อ่าคำคูณนำกันนี่แหละ อ่า เนาะ นะแล้วก็ต่อมาบัดนี้สามเด้อบัดนี้เนาะ อ่าบ่มีไผเข้ามาเลยมื้อนี้เนาะมีแต่ทั้งอัน YouTube เฮา
แม่น
อ่าบ่มีคนแปลกหน้าเข้ามาบ่
บ่มีว่าซั่น
เออ
มีแต่สาวบุญผู้เดียว เข้ามา
อืมเอาสาไปหน่อยก็บ่เป็นหยังซะเนาะนึกว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามา
บ่มี
เออเอาซะเนาะเดี๋ยวบ่เชียงจะแจ้งเพิ่มเติมเลยเด้อทางหมอพัดเนาะ
โดย โดย
อ่าบางเทื่อมื้ออื่นมาหรือว่าบางเทื่อมีคนแปลกหน้าเข้ามาเดี๋ยวเพิ่นถามจังซี่ตกใจเด้เนาะ
แม่น
เดี๋ยวบ่เชียงจะแจ้งบอกล่วงหน้าได้เด้อ
โดย
เอาพอดีมีทางแม่เนาะแม่ใจดี อ่าที่เพิ่นได้ช่วยๆนี่แหละเนาะอืมอีกท่านหนึง อ่าทางหมอพัดอาจจะคุ้นเคยอยู่ดอกเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นติดต่อมาทางหมอเชียงเพิ่นจะ อ่าสุดช่วยสำหรับทาง ไฟเด้อไฟพื้น
โดยขอบมกขอบใจขอบพระคุณเด้อแม่กับพ่อเด้อ
เนาะ อืม
โดยที่ได้เข้าแสงสว่างให้เฮาทางด้านครอบครัวเฮือนซาน
โดยอ่าเพิ่มแสงสว่างหรือว่าเป็นไฟฟ้านี่แหละเนาะ
โดย
อ่าบ่เชียงก็ได้ประสานงานกับทางอ้ายเพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อ
โดยเสียง
อ่าทั้งหมดทั้งมวลนั่น อ่าทั้งมอเตอร์แล้วก็ทั้งเอากระดานลงเลยห้าล้านกีบเพิ่นว่า อ่าบ่เชียงก็ได้จ่ายให้เพิ่นไปแล้วอันน่ะจำนวน
โดย
สามล้านแล้วก็ได้อีกเหลืออีกสองล้านเพราะว่าเพิ่นสิเอาเงินจำนวนสามล้านนี่ไปเอามอเตอร์มาก่อนนะเพิ่นว่า
โดย
จังไดก็ให้ท่านก่อนสิมื้อขึ้นเฮือน อ่าพอบ่เชียง คุยกับเพิ่นว่าเร่งซอยๆนี่เด้อเอา
โดยว่าเสียงโดย
ด่วนๆแน่ว่าซั่น
พอเฮาก็ยับหมอจอจันวันเวลาแล้วเนาะว่าเสียงพอเดือนนี้ก็
อ่า แม่น อย่างน้อยเฮาขึ้นเฮือนปักนี่ก็อ่ามีพัดลมมาตั้งทาง อ่าผู้คนเนี่ยมันร้อนมันเอาเด้เนาะ
โดย
ทางเบิ่งมื้ออื่นเนาะหรือว่ามื้อนี้มื้อนี้อาจจะบ่ทันแล้วล่ะมันค่ำแล้วเนาะ
แม่น่าจะเป็นมื้ออื่น
นะมื้อนี้เพิ่นอาจจะไปแล่นเอามอเตอร์มันเกี่ยวกับหม้อแหวงไฟ
โดย
มื้ออื่นพุ่นแหละเห็นว่าเข้ามาอย่าว่างงอะนะเนาะ
แม่น
เออบ่แจ้งได้มาแจ้ง
เข้ามาบ่สิว่าตื่นได้ไผแบบมามาประตูเฮือนว่าสิ
อืม เดี๋ยว
โดย
อ่ะทำไรไม่ได้ว่าเพิ่นเข้ามาแล้วก็เบิ่งแยงน้ำเพิ่นเด้อ
โดย
เออเอาตามนั้นเลยไปเด้อเอ้ยเอาเดี๋ยวลุกมาก่อนซะเนาะเดี๋ยวจังนั่นก่อนเดี๋ยวบ่เชียงจะแนะนำอ่ากระดานนี่เอาลงมุมแจนี่บ่
กระดานแม่นเอาเข้าใจก็ได้บ่เสียง
เอาเข้าใจมุมนี่แหละเนาะเพราะว่าเฮาจังไดเฮาก็
แม่น
แจนี่บ่ได้ใช้อยู่แล้วเนาะ อ๋อประมาณสูงหน่อยเด้อ
แม่น
เพื่อ
เฮาสิ
นี่
ยันเด็กน้อยยื้อสิประมาณนี้
เอ่อ ดึงมานี้เนาะปึ๊กลงนี่ อ่า มองสายไฟนี่เจ้าดึงเข้ามองข้างหน้านี่ก็ได้เด้อมุมสุดพุ่นก็ได้เด้อว่าพัดเด้อ
แม่นดึงเข้าแจตัวนั้น
เข้าใจมุมสุดได้ก็ได้ผม
โดย
บ่อยากให้มันอยู่กลางๆให้อยู่ใจมุมสุดเลย
แม่น
ขนาดนี้ก็ปล่อยโล่งนะเดี๋ยวเพิ่นก็สิเดินสายไฟลงมานี่แหละเด้อ
โดย
อ่าประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพิ่มเติมจังไรเดี๋ยวจังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ ตัวนี้เขาเอาดึงไฟเข้ามาได้คือมีปลั๊กเสียบปลั๊กหยังแหละ ใช้งานอยู่ในเฮือนนี่แหละ อืม อืมอืมเอาบาดนี้เนาะก็ถือว่า สามนี่เด้อบาดนี้เนาะ
โดย
อ๋อมีแต่ รักษาความสะอาดแล้วก็ปิดล็อกประตูก่อนไว้เนาะ อืมรู้สึกว่าปูนเขาเดือดจักสอบบ่ครับ
ปูนเฮานี่นี่เหลือสองสองสอบหรือสามสอบนี่แหละประมาณสาม
บ่อันเชียงเบิ่งคือว่าสี่สอบเมื่อวาน
โดย
กับปูนแดงเด้อ
ปูนแดงนี่นางสะบุญบอกอันนางพูนมาเอาจากสอบทางเฮาก็บ่ฮู้
อ่าปูนแดงเดืออยู่สอง
โดยก็สิเป็น
อ่าแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้จ่ายเงินให้อยู่เนาะ
โดย
อ่าเพราะว่า
สามสอบบ่เสียงเลย
เอาคือเมื่อวานนี้คือเหลือสี่ หรือว่าเอาไปใช้ทางหลังคุณบ่
บ่บ่
ปูนเฮียได้นี่สอบหนึ่ง
คือบ่ถามมึงน้องผลบ่ แต่นาง
ทางนั้นเพิ่นเอาแต่ปูนแดงทางนั้น เพราะว่าบ่เชียงเอาให้เพิ่นปูนแดงแหละเพราะว่ามันบ่ได้ใช้เด้อเด้กะบ่เชียงสิเอาเงินมา เอาไปซื้ออ่ามาของขึ้นเฮือนบ่พัด
โอ้มันกระสอบสีเขียวตัวนี้จ้ะ
นี่แหละ หรือว่านั่นบ่เดี๋ยวลองถามเบิ่งก็ได้เด้อเด้อเพราะว่ามันมีมันมีสี่สอบเด้บ่เชียงก็จะ
คือว่ามีสอบสีเขียวนำ โดย แม่น
เมื่อวานนี่ อืมแม้แต่ตัวนี้ปกไว้เก็บไว้เนาะเพราะฉะนั้นก็เบิ่งนำกันถ้าบ่มี พอหนึ่งมานี่แห่กับชายก็มี แต่เฮาสิเทก
หอมค้างวะ
ความข้างก็บ่พอหรอกว่าพัดเองมันก็เทิน
แม่น
พอดีก้ำกึ่งเนาะ
โดย
อืมมีแต่เก็บไว้ก่อน
โดยโดยว่าเสียง
อ่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ส่วนชายเนี่ยตอนก็มาพี่ มีแต่อันแล้วลองลองถามเบิ่งบ้านใกล้เฮือนเคียงหั่นน่ะเด้อ
โดยโดย
เออถ้าว่าปูนเขียวบ่เห็นก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเสียเนาะ
ได้ทางเฮาก็ว่าอยู่กับปูนสี่สี่ชอบมาเบิ่งมื้อเช้านี่เห็นแต่สาม
เพราะว่ามัน อืมเพราะมันมี อยู่สี่สอบ
พอมื้อวานเฮาโปกไว้
อืม
เฮาอันแป้นอันน่ะเต็งเมียน
เพราะว่าเชียงนี่เบิ่งเบิดแล้วล่ะ
โดย
ถ้าไปเบิ่งในคลิปบ่เชียงก็ได้เพราะบ่เชียงจี้ใช่ว่าในสี่สอบ อ่า
ยันแต่ยันแต่เป็นสอบนั้นเห็นสอบเขียวอยู่หั่น
เออฉันก็มีแต่ปรึกษาถามเบิ่งเด้อ
โดย
อ่าคันนั้นก็ มีแต่ว่าเฮาเอาเงินอย่างเดียว
โดย
เอาเงินมาแล้วก็ อ่ากับต่อ สอบแรงสองสอบนะบ่เชียงสิเอาเงินไปซื้อมาเตรียมของขึ้นขึ้นชานเจ้าหั่นแหละเด้อ
โดยว่าเสียงโดย
ถึงมันบ่โตบ่ทันก็เอาเงินจำนวนเท่านั้นได้มา ซอยกันไปหน่อย เอาเนาะมาโฮมพี่ก่อน เออ มาพอตรงนี้แต่ว่าปิดกั้นไว้บัดนี้เนาะ
โดย
อืม
ต้นก็สิเอาจกกับสวดมาแล้วสิสะให้เพียงกันเอาไปหมกนุ่นลุบ
อืม เลยเลยอ่ะตามนั้นแหละจ้ะเนาะ อ่าเอาเดี๋ยวนั่งลงก่อนก็ได้จ้ะอันเดียว ไม่แต่ว่าแจ้งพี่แจ้งน้องก่อนถ่ายคลิปได้ก็ได้เนาะเพิ่มเติมอีกทีนึงแล้วก็ขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่แล้วก็บ่เชียงก็สิเดินทาง
โดย
อ่าไปหาทางลุงหมู่ก่อนบัดนี้นะพี่น้อง
โดย
จะเป็นได้นั่นก็เนาะ อืมเอาเนาะ
โดย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้กระทั่งบ่าวพัดก็สิได้มาแจ้งมื้อจบมื้องาม มื้อค่ำมื้อคูนมื้อขึ้นเฮือนซานบ้านซองทางบ่าวพัดเนาะ ในระหว่างเดือนสี่ตรงกับสิบสามค่ำเนาะ วันเสาร์ตรงกับวันที่หก และก็ทางบ่าวพัดขอแจ้งทางบ่าวเตียงและก็บ่าวลีและก็เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะบ่าวจันบ่าวบุญทางสาวบุญเนาะที่ได้เข้ามาร่วมงานตั้งแต่บ่าวพัดไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพุ่นแหละจนได้หมองอยู่หมองเศร้าหมองพักเพิงพาอาศัยและก็อยากให้ทุกผู้ทุกคนมาร่วมงานนำบ่าวพัดเด้อมาแสดงความยินดีนำบ่าวพัด เนาะและก็ ทางบ่าวเสียงโดยที่เป็นสะพานบุญในทางบ่าวพัด เบิดทุกผู้ทุกคน คิดค่อยใจบ่าวเสียงเอ้ย
โดย
น้ำตาอยากไหล
อืม
เพราะเฮาก็บ่เคยได้
อืม
แม่น เก็บเอาหลายก็อยากให้ โดย
อืม
และก็แจ้งเบิดทุกผู้ทุกคนและก็พ่อแม่อยู่ทางบ้าน ฮอดมื้อขึ้นเรือนขึ้นศาลอยากให้พ่อแม่มาแสดงความยินดีนำลูก ถ้าได้รับได้ชม ก็ขอให้ฮอดให้ถึงเบิดทุกผู้ทุกคนโดย
อืมอ้าวเนาะพี่น้อง
และก็ ลูกก็ขอขอบมกขอบใจขอขอบบุญขอบคุณนำพ่อตู้กับแม่ตู้เบิดทุกผู้ทุกท่านทุกครอบครัวที่มองเห็นทางด้านครอบครัวเรือนสันนางบ่าวพัดซอยบ่าวพัดตั้งแต่ต้นจนจบที่ผ่านมานับตั้งแต่ผู้ใหญ่พอเพิ่นสิได้ซื้อหม่องอยู่หม่องเซาหรือว่าเป็นที่ดินที่ดอนตอนหญ้าของลูกเมื่อวันเสาร์สิบสามค่ำ ตรงกับวันที่หกได้ขึ้นเรือนซานบ้านสองของลูกเด้อพ่อเด้อขอให้มาแสดงความยินดีกับลูกครอบครัวทางบ่าวพัดและก็นางเมฆและก็อวยมาทางครอบครัวแม่ตู้พ่อตู้ที่ซอยสร้างบ้าน เรือนซานในทางบ่าวพัดก็ขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงมีแต่ความสุขกายสบายใจมีแต่ความเจริญเด้อแม่เด้อพ่อเด้อเหตุสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญเจริญเด้อแม่เด้อสาธุ
อืมอ้าวพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเนาะบัดนี้
คิดค่อยใจบ่เสียงเอ้ยผัวหามาตลอดมันก็ บ่ได้
ขุดค้อยคว้าแต่ว่าหอบพุ่นหอบพี่เนาะ
โดย แม่น
อ่าพี่น้องเอ้ย
และก็ มันคิดในใจตลอด กับปัญหายับหมอจอจันมาสิฮอดมื้อขึ้นเฮือนหั้นนะ
มันยังตื่นตื่นเต้นแน่เนาะเจ้า
แต่ แม่นบ่คิดว่าวันเวลาและประสบการณ์ของเฮาสิมาถึงจุดนี้ สิได้ส่ำนี้ ที่ผ่านมาก็ได้แต่กระตุก
เอาง่ายๆคือคือ
โดย
คือมีแต่ว่าไปแสดงความยินดีกับเขาเจ้าเนาะ
แม่น
อ่าแต่ว่าบ่มามองทางครอบครัวเฮาที่ผ่านมาบัดโอ
แม่น
้ยเนาะ เออเอาพี่น้องเอ้ย ฝันเป็นจริงแล้ววันนี้เด้อบ่ต้องหอบพุ่นหอบพี่บัดนี้อยู่นี่แหละเนาะ
โดย
อืมตั้งมุกตั้งใจบัดนี้จับมือ
โดย
ไปน้ำกันครอบครัวมีหยังก็ค่อยเว้าค่อยจามีหยังก็กินแบ่งกันไปเนาะมีน้อยกินน้อยมีหลายก็
โดย
อ่าประหยัด
แม่น
เนาะ อ่าสำคัญกับกำลังใจในครอบในครัวเฮาแหละเนาะอืม
โดย
โดยโดย
โดย
อืมเอาซะเด้อเนาะผู้แลบัดนี้เนาะให้บ่เชียง
โดย
อ่าสิเข้ามาให้อีกรอบหนึงไปซื้อเครื่องของมามอบให้เด้อ
โดย ขอบมกขอบใจทางบ่เสียงเด้อบ่เสียงเด้อที่เป็นสะพานบุญให้เราตั้งแต่ต้นจนจบ ที่บ่เสียงก็ติดตามนำบ่าวพัดอยู่ตลอด ขอให้บ่เสียงอยู่ดีมีแฮงทางด้านครอบครัวเรือนชาน ลูกเต้าเมียทุกสิ่งอย่างแห่งประการบ่สิไปทางไกลทางไกลทางใดก็ขอให้บ่เสียงปลอดภัยทุกสิ่งอย่างแห่งประการเด้อบ่เสียงเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสาธุ
โอ้ยเอาเนาะ เอาเลย ฮะมานี่เนาะมีแต่พูดแล้วบัดนี้ ลาพี่ลาน้องเลยก็ได้เด้อเนาะบ่พัดเนาะ
โดย สบายดี
อืมอ่ะโอเคพี่น้องไปบัดนี้เนาะ
โดย โอ้ยเสียง
โดยโดย
จนสั่น จนสั่นบ่เสียงเอ้ย
เออ เอาตามนั้นเลยเด้อ อืม อ่าเริ่มปัดกวาดสะอาดเพียงงั้นแล้วบัดนี้เหลือแต่แห่ทราย พัดตองจักหน้อยก็พอดีแหละเนาะอีกหลายมื้ออยู่สองสามมื้อพอแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะเอาสำเร็จ เนาะความสำเร็จก็ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่นี่แหละพี่น้องเนาะอ่าขับเคลื่อน อ่ามือละเล็กมือละน้อยพี่น้องเอ้ยศรัทธานี่แหละพี่น้องเอ้ยพลัง อ่าแห่งศรัทธา หาใส่บ่ได้เลยพี่น้องเนาะ อ่าถ้ามีพลังแต่ศรัทธาบ่เกิดจังไดก็บ่สำเร็จได้พี่น้องเนาะ อันนี้ก็ต้องมาพร้อมกันพี่น้องศรัทธา และก็พลังเนาะจังสิขับเคลื่อนความสำเร็จจังปักอ่าบังเกิดพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเนาะ มือขึ้นงามข้ามดีบ้านที่ซ่านของทางบ่พัดเพิ่นกะแจ้งไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะมีแต่ว่าผากพี่ผากน้องผาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ทางบ่พัดเด้อพี่น้องเด้อผมโดยครอบครัว เนาะโดยเอาสำหรับคลิปนี้กับบ่เชียงมาแจ้งข่าวดีนำแล้วก็มาพูดมาคุยแจ้งเพิ่มเติมถามรายละเอียดขึ้นบ้านที่ซ่านนี่แหละพี่น้องเนาะ โดยเอาสำหรับคลิปนี้บ่เชียงลาพี่ลาน้องลา เอฟ ซี ไปก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะจังไดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะเข้ามาหับมาชม และก็เป็นกำลังใจให้ตลอดมาเลยพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้บ่เสียงลากับภาพบรรยากาศบ้านเฮือนซานของทางบ่พัดเพียงเนาะ ไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดี